You better love me again. You better love me again.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano อยู่เกมสล็อตออนไลน์ของทางค่าย PG เหมือนเดิมนะก็วันนี้ก็อยู่เกม Opera Dynasty นะครับผมหรือว่าเกมนางงิ้วนั่นเองนะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง <laughs> ก็วันนี้จะมาจัดคอนเทนต์กับเกมนางงิ้วสักหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ ทีแรกกับผมคิดว่าผมมาจัดไปแล้วนะ คือบางทีผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเกมมันเยอะมากเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเกมไหนได้ทำคอนเทนต์ไปแล้ว หรือว่าเกมไหนยังไม่ทำนะ ก็พอดีเข้าไปดูคลิปในช่องมาอ้าวเรายังไม่ได้ทำคอนเทนต์เกมนี้ก็เลยมาเดี๋ยวมาจัดให้สักหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะ ผมอยากให้เฮียจัดคอนเทนต์เกมไหนหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามเฮียอยู่นะเฮ้ยยังไม่เห็นเฮียทำคอนเทนต์เกมนี้แล้วป่ะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะ หรือว่าจะแอดไลน์ส่วนตัวเฮียมาบอกก็ได้นะ @hiano888 มีแอดนำหน้าด้วยนะผมไปวันนี้เดี๋ยวเราไปจัดเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไป โอ้โหมีทุนอยู่ 1,190 บาทนะ ก็มาประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะปกติก็เล่นบ่อยอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ช่วงจัดคอนเทนต์นี้บางทีอาจจะหลงๆลืมๆบ้างนะจำไม่ได้ว่าเกมไหนจัดไปแล้วเกมไหนยังไม่ได้จัดนะวันนี้มาเดี๋ยวเราปรุงเครื่องที่ เบส5 บาท 10 รอบก่อนแล้วกันนะ <laughs> ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะผมอุ้ยวายว่ะ เฮ้ยเปิดมาก็เอาเลยเหรอวะโอ้โหถ้าคิวมาได้บันเทิงอ่ะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Facebook ของเฮียนะเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็แอดกันเข้ามาได้นะเป็นกลุ่มสาธารณะนะครับผมสาธารณะ สามารถเข้ามาโพสต์เข้ามาเม้นเข้ามาคุยได้ในกลุ่มนะครับผมแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับผมฟรีไม่มีค่าสมัครนะ ไม่ต้องสมัครเล่นก่อนเข้าร่วมได้นะครับผมมา อุ้ยธงมา2 รอบแล้วว่ะแค่อุ่นเครื่องเนี่ย เฮ้ยเกินว่ะเกินโอ้โหคิดว่า223 บาทโอ้โหหน้าเขียวไม่มาแถวแรก มาดีว่ะคนดูมาดีนะ โอ้โห2 ตัว มาจับทีเผลอไปหนึ่งไม้ เราไปเช็คดวงกันนะที่เบส5 บาทโอ้โหไม้แรกก็เข้า4 ตัวเลยวะ ทำไมมึงมาตรฐานขนาดนั้นวะคนดูนะ มันเกินมาตรฐานหน่อยก็ไม่ได้5 ตัว6 ตัวมันก็มาดิโอ้โหอะไรครับเนี่ย เกินปุยมุ้ยโอ้โหหน้าเด็กไปเลยวะ เฮ้ยได้ธงว่ะเอ้า เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนว่ามันเข้า scatter แล้วมันเปลี่ยนเป็นธงใช่ป่าวะ ดอกเดียวแล้วหายไม่น่ารักเลย โอ้โหอย่าว่าวดิเสียโอกาสโอ้โหธงใหม่แล้ววะ ธงฟ้า ดูโอ้โห มึงปัดวายมาแบบนี้นี่ แบบบอกได้ตามตรงว่า มากมากเลยนะ คุณคนไปคิดเอานะมันคืออะไรนะ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเกินไปว่ะ อีกสองรอบ เฮ้ยธงใหม่แล้ววะธงฟ้าเข้ามา3นะธงแดงเข้ามา1วะ โอ้โหดูดิ ดูมันทำวายดิโอ้โห มันมากเลยนะ มันเป็นคำที่ไม่น่าพูดนะคนดูนะเนี่ย เฮียขาดทุนยับเลยว่ะไม้นี้ขาดทุน300บวกเลยวะ ปั่นเรียกดวงก่อนนะ มายังมายังมายังดวงมายัง ไป โอ้โห1 2 3 4 5มาดิวะ มาดิวะ ดอกแรกไม่ว่าวเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย แล้วดอกสองก็ว่าว กูคิดว่าต่อดอกสามอะ โอ้โหธงมาว่ะเอ้ยธงแดงมาไวว่ะเปิดนี่ธงแดงนี่ไม่เกลือนะผมว่านะ ออกไปไกล เจโด เอาไปดิโอ้โห จบแล้วเหมือนคือยังต่อว่ะยังไม่จบว่ะรองเท้าแถว3โอ้โหได้วายมาต่อโอ้โห อย่างนั้นหน้าเขียวแถว2โอ้โห330นะครับบอกแล้วเปิดด้วยธงแดงแม่งไม่เกลือแน่นอน อู้ธงแดงมาอีกแล้วว่ะเอ้ย โอเคแถวนี้ไม่มีวะ ยังไงสักปึ้งโอ้โหดอกนี้โอ้โห14ธงแดงติดมาอีกแล้วว่ะโอ้โห เอ้ยเอาว่ะแถว2ยังไงโอ้โหแถว2ไม่เข้าว่ะ ได้ธงแดงต่อเนื่องว่ะ ไปปุ๊บ โอ้โหได้หน้าแดงเข้าไป หน้าเด็กแถวแรกโอ้โหเหี้ยหน้าเด็กหน้ามาแถวแรกชิบหายเลย หน้าเด็ก โอ้โหเปลี่ยนเป็นรองเท้า โอ้โหเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ธงแดงอีกแล้วว่ะธงแดงมาให้แก้ตัวรอบสุดท้ายว่ะ มาเพิ่มไปอีกหนึ่งสวยงามปัดสะโบกโยกชัยไปลูกพ่อ ยังไงโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้แต่ธงแดงซ้ำมาให้อีกรอบ ยังไง ยังไงยังไงดอกนี้หน้าเด็กว่าแถวแรกหน้าเด็กว่า ดอกนี้ไปไม่ดี1,080ดอกท้าโอ้โหต่ออีก เอาอีก270ยังไงยังไงแถวแรกแถวแรกยังไงไปอีก384ยังไงหน้าเขียวหน้าเขียวโอ้โหหน้าเขียวไม่ลงไอ้เหี้ยลายอย่างสวย1,764แม่โอ้โหถ้าหน้าเขียวลงมานี่ผมบันเทิงกว่านี้อีกนะเนี่ยดูดิลายอย่างสวยอ่ะดู2010 2055 2155โอ้โหลิ้นมันกันเลยว่ะจังหวะนี้ โอ้โหดูดิลายแม่งยังสวยดูดิเนี่ยถ้านางงิ้วมาแถว3มาคุณคิดดูจะเกิดอะไรขึ้นคนดู ดูดิหน้าเด็กอีกเนี่ยแถวแรกอ่ะหน้าเขียวก็มาได้เนี่ยแถวแรกเนี่ย แม่งเอ้ยเสียดายจะจัดเลยว่ะ มา ผมขอไป เบสิกแล้วกัน เบสิกสักไม้แล้วกันนะตอนนี้ผมบวกมาแล้วผมบวกมา1,000 กว่าแล้วนะเดี๋ยวผมไปจัดเบสิกสักไม้นะ ไม้สุดท้ายนะคนดูนะไม้สุดท้ายนะเพราะว่าผมนี้ผมพอใจแล้วนะไม้สุดท้ายนะ อย่าไปโลภนะครับอย่าไปโลภนะเอาแค่พอเหมาะนะคนดูนะอย่าไปโลภนะครับผมเอาแค่พอเหมาะพอดีนะ ดอกนี้ ดอกแรกธงฟ้าเปิดเลยวะเปิดด้วยธงฟ้าวะคนดูยังไงลูกวายโอ้โหวายมึงไปไกลเหลือเกิน
2倍，
เฮ้ยโอ้โหลุ้นอย่างนี้สองว่าวเอมา
4倍，
โอ้โหได้เคว่ะเอมา
5倍，
เป็นเจ เฮ้ยยังไงโอ้โหอย่าว่าวดิวะ โอ้โห เฮ้ยมึงจะเกินไปแล้ว โอ้โหเอแถวสองไม่มี ไปธงยังไงเอาไว้สวยๆหน่อย อย่างนี้แหละลูกพ่อชอบ2 3 4นี่แหละ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นลูกพ่อ
4倍，
เจแถวแรกโอ้โหเป็นธงฟ้ามาอีกแล้วว่ะเฮ้ยช่วงนี้ธงเข้าบ่อยว่ะนี่ช่วงเช้าๆนะ 9:30 นนะเฮ้ย เวลานี้เหมาะเลยว่ะนางงิ้วนะนางงิ้วนะ โอ้โห แถวสองยังไงโอ้โห หน้าเด็ก ว้าวไอ เอสวยเปลี่ยนเป็นแจมๆหน่อยแจมๆโอ้โหขอแจมได้วายว่ะได้วายต่อเฮ้ยต่อว่ะได้ต่อดอกนี้ แต่มันไม่ติดตัวคูณนะเสียดายมากเลย โอ้โหจบว่ะไม้นี้ขาดทุนนะขาดทุนนะ ขาดทุนแต่ว่าก็ เยอะอยู่นะเยอะ500 บวกนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคครับก็ มา ก็บวกมาประมาณ 1,000 นะครับผม 1,000 นะตัวเลขกลมๆนะก็ ถึงเป้าที่เราตั้งไว้แล้วนะก็พอดีกว่านะครับคุณดูนะก็ถือว่าโอเคนะสำหรับช่วงเช้าๆกับเกม นางงิ้วเนาะผมก็โอเคครับ วันนี้เฮียก็พอแค่นี้นะก็ถึงเป้าแล้วนะ เพราะว่าเฮียจะเป็นคนชอบตั้งเป้านะเราเป็นคนไม่โลภอยู่แล้วนะคนดูนะ ก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่เข้ามารับชมที่เฮียเราชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้ววันนี้ Hiano ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายบาย